โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ครับผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้เรามี fuse hybrid มาให้ดูกันอีกแล้วนะผมตัวที่จะฟิลในวันนี้ครับผมนั่นก็คือเจ้ามหาเทพก๊อกโก้นั่นเองนะผมว้าว นี่เลยครับผม ถึงเวลาของเขาแล้วนะผมโอ้โหต้องเรียกว่ามหาเทพก๊อกโก้เลยนะผมเพราะว่าเมื่อก่อนนะผมพี่ใช้ชื่อนี้เพราะว่าโดนมันตบบ่อยครับผม <laughs> เรียกได้ว่า เอ ไอ นี่เอามาตบพี่บ่อยมากครับผมแต่ตอนนี้ก๊อกโก้นี่แทบจะได้ได้ตกกระป๋องไปแล้วใช่ไหมเพื่อเนื่องจากว่ามันมีตัวใหม่มาครับผมพวกครึ่งบกครึ่งน้ำ fuse hybrid ม่วงวิบับเนี่ยเป็นตัวที่แบบ damage เยอะใช่ไหมเออก็ไม่เป็นไรครับผมตกกระป๋องแต่ก็อยู่บ้านเราได้ครับผม โอ้โหดูดิ มันเท่จริงนะแล้วก็เดี๋ยวพี่ไม่ให้ดูร่างหนึ่งถึงสี่ครับผมมันมีรีวิวแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันนะผมมาครับผมทุกคนวันนี้ตัวที่จะฟิลด้วยนั่นก็คือเจ้าคาโปชูคัสนั่นเองนะผมว้าวนี่เลยครับผม ว้าว ว้าวครับผมต้องบอกว่ามันเท่มากเลยครับผมสำหรับคาโปชูคัสพี่ชอบมากเลยจริงๆคือแบบตอนทำร่าง max มาแล้วแบบเฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> เออจริงๆยอมใจแบบคนคิดเลยครับผมดีไซน์ของมันคือมันมันสวยจริงๆนะพี่ชอบเออมันเท่ครับผมมันมันดูแบบเท่มากเลยก็มันเป็น super rare เนาะแล้วพี่ก็ไม่ได้ให้วันนี้เราจะไม่มาดูร่างหนึ่งถึงสี่ครับผมเพราะตัวพวกนี้เราเคยรีวิวไปแล้ว เจ้าคาโปนี่ยังไม่เคยรีวิวมั้งเดี๋ยวไปรีวิวกับตัวอื่นครับผมเพราะว่า super rare เนี่ยเราจะรีวิวสองตัวต่อหนึ่งคลิปใช่ไหมแล้วก็ legend ระดับหนึ่ง สอง สามเนี่ยเราจะรีวิวหนึ่งตัวครับผมอ่าแล้วก็พวกพวกวิวับอะไรรีวิวทีละร่างเนาะโอเคครับผมทุกคนมาถึงเวลาเข้ากระป๋องแล้วครับผม ในที่สุดเฮ้ยมหาเทพโกโก้จะมาจุติในบ้านพี่แล้วครับผมทุกคนอู้ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมทุกคนอุ้ยมหาเทพโกโก้ที่รอคอยจัดนะ เอ้า <laughs> ตอนแรกทำไมกดไม่ติดวะ นึกว่าเด้งซะแล้วมาแล้วครับผมโกโก้ชูคาร์ดนะผมเย้นี่เลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันตัวเล็กจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำไมมันตัวเล็กน่ารักจังเลยอะ อุ้ย เนี่ยเหรอโกโก้โอ้โห มหาเทพโกโก้ที่เคยตบพี่มานักต่อนักครับผมทำไมมันตัวเล็กน่ารักขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหคนน่ารัก โอ้โหคือแบบโอ้โหเดี๋ยว โอ้สตันเลยครับผมต้องบอกว่าน่ารักมากครับผมที่ชอบนะไดโนเสาร์ตัวแบบอย่างเงี้ยคืออือหือโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันน่ารักจริงๆครับผมทุกคนดูดีไซน์มันดิ คือต้องบอกว่าโดยโดยตัวของมันเนี่ยมันเป็นคาโปจูคัสครับผมใช่ไหมคือตัวมันยืนสี่ขาเหมือนคาโปจูคัสแต่ตัวมันออกหนาขึ้นครับผมเหมือนแบบ มันเอาร่างโกโก้มาผสมไงแล้วหน้าก็เป็นโกโก้ครับผม เออแล้วตัวมันหนาๆมันน่ารักป้อมๆเอ้ยน่ารักจริงๆครับผมแล้วทุกคนดูด้านหลังนะฮะมันเป็นเกาะของ เจ้าโกโก้ร่างแม็กครับผมเอามาผสมกันนะกับคาโปจูคัสร่างแม็กแต่ว่าคาโปมันจะมีหนามเนาะ มีหนามออกมารอบๆตรงข้างหลังครับผม โอ้โหน่ารักครับผมเหมือนเหมือนหมากระเป๋าเลยจริงๆ <laughs> เฮ้ยคือเอ้ยมันน่ารักจริงๆ โอ้ดูดิเขี้ยวอะไรเออสวยดีว่ะมาไปกินอาหารเด้อลูกเพิ่งออกมาจากไข่หยกๆเอาละครับผมถ้ากินอาหารเหมือนคาโปจูคัสครับผม ก็กินเนื้อโกโก้เป็นกินเนื้อครับผมแล้วก็คาโปจูคัสเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำผสมออกมาเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำครับผมทุกคน โอ้โหตอนนี้เราได้กองกำลังหลักที่เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำเพิ่มมาอีกตัวแล้วครับผมทุกคนโอ้โห มาดูค่าพลังของมันกันครับผมเลือดเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่หกร้อยสามสิบเก้าทำเงินอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยสิบหก ต่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมว้าวก็ถือว่า นี่ค่าพลังร่างแรกนะผมเป็นแค่เลเวลสิบเองนะทุกคนแล้วก็ถ้าใช้ ดี เอ็น เอ ซื้อครับผมก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ ดี เอ็น เอ โอ้โห ก็ถือว่าเอาจริงๆนะถือว่าไม่ไม่ไม่แพงมากนะใช่ไหม พี่โตแพงกว่าหน่อยครับผมแล้วก็อันโลล่างปลาก็แพงกว่า คือตัวอื่นเนี่ย เอออันนี้เป็นม่วงแบบระดับสองนะครับผม ก็ถือว่าเฮ้ยเป็นม่วงวิบวับที่ใช้ถูกอยู่ครับผมแต่ก็ไม่ถูกมากหรอกแต่ก็ ก็ได้อยู่ครับผมทุกคนมาครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปลงสนามกันเลยโอ้แต่วันนี้เป็นแพ็คเงินเขียวนี่หว่า วันนี้เป็นแพ็คเงินเขียวครับผม เออ <laughs> เฮ้ยแพ็คเงินเขียวด้วยตูจะรีวิวยังไงวะเนี่ยมาจัดครับผม โอ้โห ดูตัวดิ ดูตัวดิครับผม โอ้โห ตัวกลางเลือดจะไปไหนนะหมื่นห้า <laughs> เออจะไปตียังไงวะเนี่ย อ๋อ ยังไงก็ต้องให้พี่โตแทงอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหพี่โตก็เป็นม่วงวิบวับเลยนะเว้ยแล้วคือแบบเอาพี่โตมาแทงไม่ให้เกียรติพี่โตเลยปามี่ <laughs> ไม่พี่โตทำเพื่อนน้องๆไงคือโอ้โหยืนไม่ไหวจริงครับผมทุกคน มา โอ้โหแล้วดูตัวดิ จะไปยังไงวะเนี่ยพี่โตต้องแทงอีกแล้วโอ้โห คือตัวกลาง damage หมื่นห้าเลยนะเว้ยแล้วครึ่งบกครึ่งน้ำเราจะตีเข้าไว้ก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหแต่ละตัวถ้ามันเปลี่ยนไทราโนไททันมาก็ damage สามพันกว่า เอาละครับผมเขาเปลี่ยนตัวเลือดเยอะมาครับผม โอเค เปลี่ยนตัวเลือดเยอะมาว่ะ แต่เอาจริงๆนะคือแบบบางทีพี่ว่าเกินไปว่ะ <laughs> แต่นั่นครับผมนี่คือสโลแกนของแพ็คเงินเขียวไงเอาไม่ตีด้วยครับผม เออพี่โตพ่อขอโทษนะ ถ้าหนูไม่ทำเพื่อทีมทีมเราก็จะไปไม่รอดอ่ะจริงๆไปไม่รอด <laughs> สี่ครับผมมาขอสี่แบบเน้นๆ โอ้โหไม่ตีด้วยครับผม เอาละใจดีสู้เสือไว้ครับผมอันนี้เราใจดีสู้ไดโนเสาร์โอ้โหกันสอง ชาร์จสองแบบนี้ตีหกมาตีหกเราก็ไม่ตายนะเนี่ยใช่ไหม โอ้โหตีห้าครับผมก็ถือว่าก็ถือว่าดี เอาละครับผม มาเปลี่ยนตัว ออสตาโป ส่งมันไปนอนหน่อยเลยลูก เหมือนเลือดมันจะเยอะเหมือนเลือดมันจะเยอะไปนอนปุ๊บ หมอปับเรียบร้อยครับผม โอ้โหพี่โตไม่ได้เป็นแทงนะเว้ยวันนี้เฮ้ยเอาละครับผมออสตาโปเก็บไปหนึ่งตัวแล้ว ฮึบ โอ้โหตีตีครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาพี่โตได้หนึ่งตัวแน่นอนครับผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหพี่โต หนูไม่ได้เป็นแทงแล้วนะลูก <laughs> ไปนอนฟึบ มับเข้าให้มับเข้าให้เรียบร้อยไปครับผมมาแล้วครับผมไทราโนไททัน โอ้ตัวเนี้ยชื่อเท่นะแล้วก็ตัวน่ะเท่คือแบบไม่น่าเป็นแค่ระดับเอ้ย เอาไม่ตีแบบนี้โอ้ โห พี่โตหนูเป็นพระเอกเลยวันนี้ลูกหนูเป็นพระเอกไม่ใช่แทงไม่ใช่แทงแล้วครับผมว้า มับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามฮะ โอ้โหเอาว่ะพี่โตไม่ใช่แทงว่ะวันนี้ทุกคน <laughs> รอบสองครับผม คือต้องบอกว่าที่เอาพี่โตมาลงอ่ะเพราะว่าพี่โตอ่ะมันเลือดเยอะไงก็เลยต้องเป็นแทงไปครับผมเลือดเยอะ damage ก็เยอะด้วยนะ อ๋อ โหกินพืชกินพืชมาสองแบบนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม กินพืชมาสองแบบนี้ไม่มีปัญหาแล้ว เอ ไอ อ่ะไอ้ต้องบอกว่าแพ็คเงินเขียวพี่ไม่สามารถเล่นได้เหมือนแพ็คอื่นๆได้ครับผมแพ็คเงินเขียว เจ ดับเบิลยู อ่ะจะไปแบบธาตุชนธาตุไม่ได้นะทุกคนเพราะเราต้องจัดเต็มเฮ้ยไม่ต้องเอาพี่อินโดแรปเตอร์ไปหรอก นี่ละกันครับผมประหยัดตัวไว้ไปครับผม มา เอาละครับผมน่าจะไหวอยู่หรอกแค่นี้ก็น่าจะพอครับผม อ๋อมันโอ้โหตัวนี้มัน damage เยอะนะแต่มันตีสองทีไม่น่าจะตายมั้ง เอาละครับผมเปลี่ยนตัวครับผมเจ้านกลงมา ไม่มีปัญหาผมเราเก็บไว้ก่อนได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเกิดเจ้านกตบ เจ้านกตบสามโอ้โหไม่ตบครับผม โอเคเราคือแบบต้องคิดนิดหน่อยครับผมต้องคิดนิดหน่อยฮะก็จะแบบตึงๆนิดนึงฮะ <laughs> เวลาแบบกดดันจะเงียบหน่อยครับผมคือใช้ความคิดไง เอาละครับไปสี่แล้วปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผมอินโดแรปเตอร์ gen สองมากีกาไคโล ก็อินโดมินัสเล็กน่าจะเก็บสองได้อยู่มั้ง น่าจะเก็บได้ครับผมมันไปกินพืชด้วย แต่ตัวกลางนี่ damage เยอะไงฟึบปึ๊บบับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะนี่ไงตัว damage เยอะมาแล้วไง เซตโน ฟึบสาม โอ้โหเรียบร้อยครับผม มา พี่อินโดมินัสเร็ก gen สอง เราต้องตบเผื่อด้วยนะเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม ไอ้เจ้ากิก้านั่นก็ไม่สามารถทะลุไม่น่าจะตีทะลุมาได้ครับผม กันแค่นี้พอแล้วไปนอนปึ๊บ ขมับเขาให้ขมับเขาให้ต้องรีบจัดการตัว damage ไปก่อนครับผม เอ้ย เดี๋ยวถ้ามันกันสี่นี่พี่แพ้นะเนี่ย ใช่ไหมเฮ้ยถ้าตบสาม damage จะถึงไหม เอากันแค่หนึ่ง <laughs> โอ้โหต้องคิดเยอะไปเองขอโทษ ขอโทษว่า เอ ไอ คิดเยอะไปเงียบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามฮะ โอ้โห มาผมรอบท้ายฮะ <laughs> เฮ้ยน่าจะไหวแล้วแบกขนาดนี้แล้วต้องไหวแล้วไปครับผมจัดฮะ โอ้โหรอบที่แล้วเห็นไหมคือแบบโอ้โหแพ้ยับเลยครับผม คือมันแบกไม่ไหวจริงๆด้วยโกโก้ damage มันน้อยครับผมแล้วเราเอามาแบกในแพ็คเงินเขียวมาไวไปไวฮะ โอ้โหเอาละครับผมเปิดด้วยหนึ่งนึกว่ามันจะตีสอง คือต้องกันเลยอ่ะเพราะ damage มันเยอะจริงๆครับผม เอ ไอ โอ้โหสี่พันเห็นไหมตีพี่อินโดแรปเตอร์ตีเดียวสองทีตายอ่ะ แล้วดูไม่ตีแบบนี้ด้วย ต้องชาร์จแล้วครับผม มันแบกโกโก้ไม่ไหวจริงๆทุกคนวันเนี้ย โอ้โห ว่าจะเหลือตัวไว้แพ็ก เจ ดับเบิลยู พรุ่งนี้หมดดิ <laughs> ตรงไหนต้องใช้เงินเขียวนะผมในการรีตัวโอ้โหแล้วดูมันตบโอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมพี่อินโดแรปเตอร์ตัวเดียวแล้วมันมีเครื่องบกเครื่องน้ำด้วยโอ้ยตุจะบ้า โกโก้ ทำไมพ่อต้องเลือกหนูมารีวิววันนี้วะเนี่ยนึกว่าจะมีตัวพวกแบบ กินเนื้อมาเยอะๆครับผมรอบท้าย บับเขาให้เฮ้ยผิดแผนครับผมเลยมารีวิวโกโก้ โอ้ <laughs> โอ้โหตีสองโอ้โหเมื่อกี้ถ้ามันตีสี่ตายแล้วผมแพ้อีกแล้วอะโอ้โหมาโกโก้ ขออนุญาตเลยครับผมทุกคนวันนี้ต้องให้โกโก้มาเป็นแท้งไปก่อนนะโกโก้มา <laughs> พ่อขอโทษนะโกโก้จริงๆไม่งั้นเราจะไม่ชนะมันเลยนะสองถ้าแพ้สองรอบติดนี่คือตัวบทแล้วก็จบเฮครับผมจบเลยครับผม โอ้โหโกโก้พ่อขอโทษ <laughs> มาแล้วครับผมพี่อินโดแรปเตอร์ต้องเก็บสองตัวเลยนะฮะ โอ้แล้วครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย ถ้าไม่เอาโกโก้มาเป็นแทงเมื่อกี้นะผมเฮ้อีกแล้ววะ คือเหมือนเหมือนรอบเมื่อกี้เลยเราจะชูโรงโกโก้คือมันไม่ได้ไงโกโก้ damage มันยังน้อยอยู่เพราะมันเป็นร่างแรกครับผม ไปนอนโกโก้ โอเคครับผมทุกคนโอ้โหสบายใจแล้วฮะชนะชัวร์ผม เฮ้อเหนื่อยเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห <laughs> ต้องรีวิวโกโก้แพ็ก เจ ดับเบิลยู อีกรอบนะเนี่ยพวกเนี้ยโอ้โหวันนี้โกโก้ มาเป็นตัวแองเฉยเลยเฟิบ มาแล้วครับผมนิ่งๆเงียบๆกระโดดมับปั๊บปั๊บ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม เฮ้อ อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยได้เงินเกี่ยวแค่สองร้อยเองนะโอ้โหต้องลำบากตัวบทอีกแล้วครับผมอะไรกันครับเนี่ยขนาดเสริมกำลังกองทัพแล้วนะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้ในการรีวิวเจ้าก๊อกโก้ครับผมเรียกได้ว่าโอ้โห เอาไม่อยู่จริงๆครับผมแม็กเงินเขียวฮะเรียก <laughs> <laughs> เรียกเจ้ากอโก้มาเป็นตัวแทงครับผมคือคือถ้าพี่ไม่เอามันเป็นตัวแทงอ่ะเมื่อกี้ก็ไม่ชนะนะแล้วถ้าแพ้สองรอบนี่ตัวหมดโอ้โหจบเลยครับผมว่าจะเก็บตัวไว้พรุ่งนี้ เจ ดับเบิลยู ด้วยเออได้ใช้เงินเขียวรีตัวมันคุ้มไหมเนี่ยได้เงินเขียวมาแค่สองร้อยเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมทุกคนโอ้โหวันนี้กอโก้ครับผมฟิลผิดคิวไปหน่อยลุงงี้น่าจะเอาลงตั้งแต่รอบสองรอบแรกครับผมโอเคครับผมทุกคนยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม <laughs> เฮ้ยโกโก้มาดีแรกก็เป็นแท้งซะแล้ว